วันนี้เอ๋ยจะเอา Ducati Scrambler คันนี้เที่ยวจันทบุรีค่ะ และนี่คือสมาชิกของเรา กินแบบเซ็กซี่ เฮ้ยเฮ้ย
พี่เป็นคนสายหวาน
ไหนกินแบบเซ็กซี่ คิมิโนโตะกุกิโตลากาตูลาลีปาแล้วเดี๋ยว next station นะคะ เราจะขี่มอไซค์ไปกินปูดูเหยี่ยวที่ปลายตะวันโฮมสเตย์ค่ะ กับเพื่อนๆ แก๊งๆนี้แหละ แต่งตัวลุยกันค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปกินปูกันนะคะ เอ๋ยเนี่ยต้องเอามอไซค์ดูคติคันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้ว นี่เลยค่ะ Shell MotoCare สถานีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบรวดเร็วเสร็จภายใน ห้า นาที โดยพี่ช่างที่ผ่านการอบรมตามมาตรฐานแหม่ไม่ได้ขี่น้องมาสนานพอไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถือว่าวิ่งดีมากค่ะ รอบนี้นะ เอ๋ยใช้น้ำมันเครื่อง Shell Advance ให้ช่วยดูแลมอเตอร์ไซค์และก็การ service ของ Shell MotoCare ที่นี่เนี่ยเรียกว่าสะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ จะมอเตอร์ไซค์คันใหญ่หรือว่าคันเล็กนะ ก็ใช้บริการที่ปั๊ม Shell ได้เลยนะ
ปลายตะวันยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
บริการผมดีมากนะเดี๋ยวผมมาอีก
เดี๋ยว
เรียกว่าปลายตะวันโฮมสเตย์นะ เป็นอีกที่หนึ่งที่เอ๋ยเนี่ยถึงกับต้องไปซ้ำอาหารอร่อย กิจกรรมแน่น แถมยังนอนอิ่ม บอกเลยว่าจันทบุรีของดีเพียบเลยค่ะ